ตอนนี้ครับบรรยากาศของเรานี้ก็เรียกว่าคึกคักมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินมาเยี่ยมชมในแต่ละผลงานซึ่งทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้นำทัพนักวิจัยกว่า 120 ผลงานเข้ามาร่วมในการประกวดครั้งนี้ที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับตอนนี้หลากหลายผลงานครับก็ยังอยู่ด้านบนเวทีนะครับพร้อมกับมีผลงานที่จะนำมาร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับนอกจากผลงานแล้วมีน้องมาด้วยเหรอครับอาจารย์ครับมีมาด้วยนะครับผลงานต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันนะครับก่อนอื่นอยากให้อาจารย์แต่ละท่านได้แนะนำตัวให้ได้รู้จักแล้วก็สังกัดของอาจารย์ครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.ชิราวุฒิ เพชรเย็นครับจากคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เบญจมาภรณ์ ตั้งนรวิทย์จาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อิสระพงษ์เชิญสันตินะครับ จากวิทยาการอุดมศึกษาศาสตร์
ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.เบญญา เชิดนากรค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ครับผมแต่ละผลงานนี้อยากให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะมีผลงานอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรรวมถึงการนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
สำหรับตัวเองขอเวลามากกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามา2ผลงานนะครับสำหรับผลงานแรกนะครับ เป็นผลงานตัว สปริงไซโคลนะครับที่ช่วย ลดการเคลื่อนตัวครับของบริเวณชายฝั่งนะครับอันนี้ทำมาจากยางธรรมชาตินะครับมีการออกแบบนะครับแล้วก็มีการดีไซน์ตัว แบบใหม่นะครับรวมถึงความสามารถในการที่จะป้องกันการพังทลายของตะกอนบริเวณชายฝั่งของอ่าวไทยนะครับอันนี้เป็นการทดลองเสร็จสิ้นแล้วนะครับได้รับงบประมาณวิจัยจาก กรมทรัพยากรธรณีนะครับแล้วก็ได้ นำไปใช้ประโยชน์จริงตอนนี้มีการ license จากภาคอุตสาหกรรมนะครับโดยบริษัท Evotech นะครับผลิตขายในประเทศแล้วเรียบร้อยครับ
สปริงไซโคลน
ใช่ครับ
มันจะช่วยยังไงนะครับอาจารย์
คือในขณะที่น้ำอันนี้คือลูกศรในขณะที่น้ำพัดเข้ามามันจะมีตะกอนดินนะครับถ้าสมมติว่าไม่มีตัวนี้เป็นตัว พนังหรือเป็นตัวกั้นไว้มันก็จะน้ำจะเข้ามาที่ ตลิ่งแล้วก็จะเซาะเอาหน้าดินกลับออกไปด้วย
ก็จะซุดไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ครับในขณะเดียวกันเนี่ยคลื่นที่มาประทะเนี่ยครับน้ำเนี่ยก็จะหมุนวนขึ้นด้านบนฉะนั้นแนวคลื่นความแรงของคลื่นเนี่ยที่จะเป็นตลิ่งก็จะน้อยลง
ครับ
แล้วก็ตะกอนที่พามากับน้ำในขณะที่น้ำพัดเข้ามามันก็จะตกตะกอนอยู่ด้านหลัง
ครับ
ในขณะที่ตัวตะกอนที่จะถูกน้ำพัดไปบางส่วนก็ยังตกตะกอนอยู่ด้านนี้อยู่ ฉะนั้นก็จะเป็นตัวช่วยทำให้ เก็บการเก็บตะกอนแล้วก็
ครับ
ใน1ปีเนี่ยในจำนวนการวิจัยก็คือเราสามารถมีการกักเก็บหน้าดินหรือการแผ่ขยายของหน้าดินไป 0.5 ถึง 2.5 เมตรต่อปีขึ้นอยู่กับความแข็งของหน้าดินในพื้นที่นั้นๆ
ครับ ครับอาจารย์ได้นำไปใช้ในพื้นที่ไหนมาบ้างนะครับ
อันนี้ที่ใช้นี่ก็จะมีที่บางปูครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แถวบริเวณแถวคลองพระจุลครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับบริเวณชายฝั่งด้วยแล้วก็บ้านอาศัยที่พักอาศัยด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับบริเวณอ่าวไทย ใช่ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นจะมีนวัตกรรมที่ช่วยในการป้องกันการชะล้างของหน้าดินลงไป
ใช่ครับ
ครับน่าสนใจมากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ที่นำมาเกิดเป็นนวัตกรรมแล้วก็แนวคิดด้วยและอีกหนึ่งผลงานนะครับอาจารย์ครับ
อีกหนึ่งผลงานครับเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของ3อย่างก็คือมีน้ำมันเมล็ดองุ่นครับขมิ้นชันแล้วก็ ตัว น้ำมันกัญชงครับแต่ว่าน้ำมันกัญชงเนี่ยเรามาจากเมล็ดกัญชงซึ่งมาจาก โครงการพื้นที่สูงอำเภอพบพระจังหวัดตากแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยควบคุมกรรมวิธีในการปลูกให้ได้ตามมาตรฐานแล้วก็เอา by-product ที่ได้ครับมาสกัดเป็นน้ำมันแล้วมีการดัดแปลงโครงสร้างทางเคมีโดยใช้รังสีแกมมานะครับเพื่อให้ทำตัวนั้นที่เป็นการนำส่งยาหรือเรียกว่า drug delivery ครับก็จะช่วยเรื่องการลดปวดแก้ pain แล้วก็บริเวณไหนที่มีปัญหาเช่นอาการเกิดเป็นกรดไหลย้อนมันมีภาวะของการผิดปกติการอักเสบของเซลล์
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยได้
โอ้นี้ผมเป็นเลยอาจารย์กรดไหลย้อนนี่อันนี้มีวางจำหน่ายหรือยังครับ
อันนี้มีวางจำหน่ายแล้วครับ
ครับ
แล้วในทั้งแพลตฟอร์มปกติแล้วก็แพลตฟอร์มที่เป็น Shopee Lazada และแพลตฟอร์มออนไลน์
ครับโอ้โหน่าสนใจนะครับทั้งสองผลงานนี้นะครับและผลงานต่อไปนะครับอาจารย์คืออะไรครับ
ค่ะเรามีชื่อว่า Pro Milk เป็นตัวที่เป็นเครื่องวัดโปรตีนจากน้ำนมแม่ค่ะก็คือเราได้รับโจทย์มาจากทางด้านโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แผนกเด็กแรกเกิดก็คือเป็นโครงการที่ร่วมกันกับคณะแพทย์แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ค่ะคือพบว่าเด็กที่ เกิดมาจากแม่ที่มีปัญหาทางด้านโภชนาการคือทานไม่พร้อมหรือว่าเด็กที่แบบคลอดก่อนกำหนดก็จะพบว่า แม่มีโปรตีนจากในน้ำนมไม่เพียงพอมันก็จะมีผลกับการที่แบบเขาเกิดมาด้วยสภาวะที่ไม่แข็งแรงแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบประสาททางประสาทที่เจริญไม่เต็มที่ดังนั้นเนี่ยเขาก็โดยปกติทั่วไปเนี่ยในการที่จะรณรงค์ใช้น้ำนมแม่ ก็เลยต้องมีการเติมโปรตีนจากสกัดแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้มีการวัดคือเขาใส่เยอะไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็มีความเปลืองดังนั้นเนี่ยก็เลยว่า ถ้าเราจะต้องประหยัดเราก็ใส่ปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมาตรฐานซึ่งใช้เวลานานแล้วมันไม่ตรงเพราะเด็กต้องกินหลายมื้อก็ โปรตีนก็ต้องเปลี่ยนไป ดังนั้นเนี่ยเครื่องตัวนี้ราคาประมาณไม่ถึงพันนะคะประมาณหลักร้อยบาท แล้วก็เราสกัดมาโดยที่ใช้สารละลายจาก nanoparticle ที่เป็น silver ผสมกับสารเรืองแสง แล้วก็ผสมกรดไฮโดรคลอริกนิดหน่อย ก็คือใส่ไว้ ในหลอดนะคะแล้วใส่เป็นเครื่อง แล้วก็กด แผลก่อน แล้วเสร็จแล้วก็หยดนมแม่ลงไป กดแป๊บเดียวก็จะทราบข้อมูลเลยว่ามีโปรตีนจากในน้ำนมแม่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทางแพทย์ก็สามารถที่จะเสริมได้เลยค่ะ
อันนี้เราได้ใช้จริงในพื้นที่ไหนบ้างไหมครับอาจารย์
ตอนนี้กำลังทางโรงพยาบาลขอลองใช้อยู่เลยเนี่ยค่ะกลับไปคงได้เริ่มได้ใช้
ครับ
แล้วก็น่าจะเหมาะกับตามโรงพยาบาลประจำตำบลต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นเขตแดนร่วมที่เจอปัญหาเยอะมากๆระหว่างเพื่อนบ้านเราด้วยอะค่ะ
ครับก็ราคาหลักร้อย
หลักประมาณ600
ใช่ไหมครับ
700ได้นะคะถ้าเป็นฟังตัวเวอร์ชันของไปเนี่ยประมาณนั้น
ครับ ครับ แต่ถือว่าได้วิเคราะห์โปรตีนถูกไหมอาจารย์ในน้ำนมของแม่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้ทารกหรือว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยได้รับสารอาหารแบบเต็มที่
ใช่
น่าสนใจมากครับครับต่อไปนะครับอาจารย์ครับ
ครับก็สำหรับผลงานชิ้นนี้นะครับของผมก็คือเป็นตัว test kit นะครับสำหรับตรวจวัดตัวยาฆ่าแมลง นะครับซึ่งเราได้รับโจทย์มาจากตลาดไทยเพื่อต้องการที่จะ confirm ว่าตัวผักผลไม้ที่จำหน่ายนะครับ เป็นออร์แกนิกจริงหรือเปล่า รวมทั้งในปัจจุบันตรงนี้ครับก็มีเรื่องของยาฆ่าแมลงปนเปื้อนที่มากับผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับเข้ามาเราก็เลยคิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะครับสำหรับใช้ในการตรวจวัดว่าปริมาณยาฆ่าแมลงเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนปลอดภัยหรือเปล่าประมาณนี้ครับโดยเราก็ใช้เทคโนโลยีของนาโนเทคโนโลยีครับเข้ามาใช้ในการทำเป็นขั้วไฟฟ้าเพื่อใช้เทคนิคทางไฟฟ้าเคมีนะครับในการตรวจวัด
เป็น Smile Veggie Fruit Check ถูกไหมอาจารย์นะแล้ววิธีการใช้นี่คือทำยังไงครับ
ใช่ครับ วิธีการใช้จะไม่ได้ยากมากครับคือเราเนี่ยทำขั้วไฟฟ้าจากตัวเทคโนโลยีของเราอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะใช้น้ำจากผักผลไม้เนี่ยครับหยดลงไปที่ขั้วไฟฟ้าแล้วก็สามารถอ่านค่าออกมาได้เลยว่ามีปริมาณปนเปื้อนมากน้อยเพียงใด นะครับ
ค่าที่ออกมาจะเป็นค่าที่แสดงผล
ใช่
ว่ามากหรือน้อยถูกไหมครับอาจารย์
ครับเป็นตัวเลขออกมา
ตัวเลขออกมาแล้วเท่าไหร่ถือว่ามากเท่าไหร่ถือว่าน้อยครับอาจารย์
ก็ถ้าดูตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงกำหนดนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัวที่อยู่ในพวกเป็นสารเจือสมในตระกูลที่ค่าพวกเพียอย่างเงี้ยครับก็ไม่ควรจะเกิน1 เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์อันตราย
ครับ ครับซึ่งภาพก็จะออกมาเลยอาจารย์มองว่านี้เราจะไปใช้ในภาคไหนเช่นประชาชนทั่วไปใช้ได้หรือว่าอยู่ในภาคการเกษตรในตลาดต่างๆครับ
จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของเราอะครับก็จะเป็นองค์กรที่ เกี่ยวข้องกับการออก certificate จริงๆเราพยายามจะทำให้เป็น home use ได้ด้วยเพื่อที่ คนที่ซื้อผักผลไม้มาแล้วอะครับแล้วอยากรู้ว่า make sure ว่ามันปลอดภัยจริงไหม
ครับ
เขาก็สามารถ test ได้ด้วยครับ
ครับซึ่งก็จะ test ได้แม่นยำขึ้นรวดเร็วขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ผมและ
ใช้เวลาไม่นานครับประมาณแบบหลักวินาทีประมาณไม่เกิน1 นาทีในการรู้ผลได้เลย
ครับ ครับและอีกหนึ่งท่านล่ะครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็อันนี้จะแตกต่างไปนิดนึงนะคะก็จะเป็น วัสดุค่ะใหม่ที่เอามาใช้ในการปกติจะใช้ทดแทนพวกปูนซีเมนต์นะคะเราเรียกว่า geopolymer ค่ะก็ตัววัสดุอันนี้เนี่ยจะทำจากเศษเหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมหรือว่าการเกษตรอย่างของตัวที่เอามา ประกวดในครั้งนี้ก็คือจะเป็น อิฐที่เราเรียกว่า GHA Deco Brick นะคะก็คือตัว brick เนี่ยหรือว่าตัวอิฐเนี่ยเราจะใช้สำหรับการประดับตกแต่งผนังเพราะว่าวิธีการทำของเราเนี่ยทำให้มันมีลวดลายต่างๆเนี่ยได้ง่ายแล้วก็อย่างอันนี้จะทำเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นหินเทียมก็ส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีตัวเถ้าลอยเถ้าชานอ้อยค่ะแล้วก็มีผสมกับพวก เศษของเส้นใยกัญชงเพื่อเสริมแรงค่ะเพราะอันนี้เนี่ยก็จะมีความแข็งแรงสูงโดยที่เราไม่ต้องใช้ปูนซีเมนต์ ก็เพราะปกติปูนซีเมนต์มันจะ ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เยอะแก๊สเรือนกระจกเนี่ยค่ะตัวนี้ก็ทำที่อุณหภูมิห้องด้วยไม่ต้องเผา ก็เหมือนกับกระเบื้องเหมือนกัน
ซึ่งก็แทนเป็นวัสดุก่อสร้างได้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับแล้วราคานี้มันจะถูกลงกว่าเดิมไหมครับ
ใช่ ใช่ ก็คิดว่ามันทำจากวัสดุที่เหลือทิ้งประมาณ 90% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะ ค่าวัตถุดิบเนี่ยแทบจะเรียกว่าไม่มีราคาเขาเรียกว่าไม่ใช่น้อยมากๆเลย
แทบจะน้อยมาก ครับ
อย่างชิ้นเนี้ยต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3 บาทอันนี้ใน lab scale นะคะแต่ว่าถ้าสมมติเราทำเป็น mass production เนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้เยอะใช่
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวอย่างที่เราเลือกมาเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทที่เป็น อิฐตกแต่งเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูใน ทั่วไปอะค่ะตารางเมตรละประมาณ 500-600แต่ถ้าด้วยตัวนี้จะเหลือตารางเมตรละประมาณ200แล้วก็สวยงามเหมือนกัน
ครับ ครับมองไปถึงภาคอุตสาหกรรมนะอาจารย์นะสามารถที่จะได้คุณสมบัติแล้วก็ได้ราคาที่ถูกด้วยนะครับรวมถึงเป็นแบบ zero waste ในการที่จะหมุน
ใช่
เศษเหลือใช้ต่างๆให้มาเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนี่ก็เป็น 5ผลงานนะจากทั้ง4ท่านที่มาร่วมแชร์กันในวันนี้นะครับสุดท้ายเลยอยากให้แต่ละท่านได้ฝากอะไรหน่อยนะครับว่าวิจัยหรือนวัตกรรมเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดนำไปพัฒนาประเทศชาติของเราได้อย่างไรบ้างจากการมาประกวดในครั้งนี้ครับเชิญนะครับอาจารย์ครับ
การมาประกวดในครั้งนี้ก็คือถือเป็น เวทีหนึ่งที่นักวิจัยได้แสดงศักยภาพ แล้วก็ได้ บอกกับคนทั่วๆไปว่างานวิจัยของคนไทยนะครับ ก็เป็นหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับท่านต่อไปครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับวช.ที่ให้โอกาส เราได้มาแสดงผลงานที่นี่แล้วก็ ผลงานที่เราอยากนำเสนอก็คือคิดว่ามีประโยชน์ นะกับคนในประเทศเราจะได้ใช้ของที่เราทำได้เองราคาถูกแล้วอาจจะมีประโยชน์กับประเทศอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับจริงๆแล้วนวัตกรรมที่กว่าจะได้มานะครับมันต้องผ่านการวิเคราะห์วิจัยมากมายซึ่ง ในวันที่เรามาที่เวทีเจนีวาเราก็จะเห็นว่างานของคนไทยมีค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นประโยชน์ที่จะเอาไปใช้ต่อแล้วก็พัฒนา ในประเทศซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ดีมากๆเลยครับ
ปิดท้ายเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็ ต้องขอบคุณทางวช.ที่ได้ ให้โอกาสในการมาประกวดงานครั้งนี้นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจากที่แสดงมาเมื่อวานเนี่ยก็มีคนมาถามว่าจะขอซื้อได้ที่ไหนก็เป็นต่างชาตินะคะแต่เนี่ยของเราก็กำลังหาผู้ผลิตอยู่นะคะแล้วก็คิดว่าตัวเนี้ยอิฐที่เราทำขึ้นมามันไม่ได้เป็นแค่อิฐอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นการพัฒนาวัสดุใหม่เพื่อมาใช้ทดแทนปูนซีเมนต์ซึ่ง process ของ กระบวนการผลิตของวัสดุของเราเนี่ยมัน เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบ eco friendly ด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ sustainable คือ ไม่มีการใช้ความร้อนในการเผาเหมือนอิฐทั่วไปแล้วก็ไม่ต้องใช้ปูนซีเมนต์ซึ่งมันก็จะไม่มีการผลิตแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแก๊สเรือนกระจกออกมาค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับได้ค่ะ
ครับเป็นกำลังใจกับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอให้ได้รับรางวัลจากประเทศไทยด้วยนะครับในทุกๆผลงานเลยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ